สายธาตุไฟเป็นคนจริงใจ คำไหนคำนั้น ชาวสิงห์มักจะคิดว่าตัวเองต้องดำรงตนให้มีความเข้มแข็งหนักแน่นทางด้านจิตใจและก็ชีวิต แนวคิดดังกล่าวนี้ไม่ใช่เป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของเราคนเดียว แต่ชีวิตของเรานั้นจะต้องดำรงอยู่ด้วยความมั่นคงเพื่อใครอีกหลายๆคน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้อิทธิพลของดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์และดาวพระเสาร์ร่วมเรือนอยู่ในภพอริเนื่องจากว่าดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวตนุรักษ์หรือตัวตนของชาวราศีสิงห์ดันไปอยู่ในเรือนอริด้วย อิทธิพลของดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นตนุรักษ์ของชาวราศีสิงห์นั้นได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ สถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยความสมัครใจหรือไม่ก็ตาม ชาวราศีสิงห์มักจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวในการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการแก้ไขความขัดแย้งของคนภายในครอบครัว การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของคนภายในองค์กรหรือบุคคลรอบข้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ปัญหานั้นมักจะมีนัยยะเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยข้อดีประการสำคัญอิทธิพลของความเป็นอุดมเกณฑ์ของดาวอาทิตย์นั้น ชาวราศีสิงห์หลายคนมักจะมีสถานภาพในการแก้ปัญหาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดี ในกรณีที่ชาวราศีสิงห์อยู่ในองค์กรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกชนรัฐรัฐวิสาหกิจ คุณอาจจะตกอยู่ในสถานะได้รับการมอบหมายจากเจ้านายของคุณนะครับ ให้ไปดีลหรือไปแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในองค์กรก็ได้แต่พอหลังวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปดาวตนุรักษ์อาทิตย์ของชาวราศีสิงห์ไปอยู่ในเรือนภพปัตตนิ มักจะมีสถานการณ์ที่เราจะต้องไปยุ่งเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิติกรรมสัญญาการผูกพันเชิงความคิดการกระทำหรือปัญหาที่เกิดจากนิติกรรมบางอย่างที่คู่ครองหรือแฟนของคุณได้สร้างขึ้น สถานะความเป็นประของดาวอาทิตย์ภาษาโหราศาสตร์ประแปลว่าเป็นของคนอื่นหลายคนชาวสิงห์จะตกอยู่ในสถานะตกกระไดพลอยโจรนะครับ ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถานะความผูกพันอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิติกรรมการทำสัญญา หรือการแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินอันเนื่องจากความผิดพลาดของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคุณก็ได้ จุดสำคัญในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าการแก้ไขปัญหาอะไรซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจากตัวชาวราศีสิงห์เป็นคนที่สร้างขึ้นมาโดยตรงชาวสิงห์เองจะต้องประเมินตัวเองนะครับว่าคุณพอไหวหรือเปล่ากับการเข้าไปช่วยเขา แต่ถ้าในเงื่อนไขที่คุณช่วยใครไปแล้วสุดท้ายได้สุดหนังเรื่องนี้ก็จบไม่สวย หลายคนชาวสิงห์อาจจะต้องประเมินนะครับ และก็ต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าเราจะมีท่าทีในระดับเท่าไหร่ ถ้าชาวสิงห์นำตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการแก้ปัญหาโดยไม่มีขีดข้อจำกัด ปัญหาหลายอย่างมันจะผูกมัดตัวคุณให้คุณรู้สึกอึดอัดอย่างมากและคนชาวสิงห์ถ้าฟังมาถึงจุดนี้คุณอาจจะมีความคิดที่ว่านะครับ บางอย่างถ้าช่วยได้ฉันก็ช่วยไป บางอย่างถ้ามันช่วยไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามยถากรรม และที่สำคัญชาวสิงห์อย่าคิดว่าหัวไหล่ตัวเองจะแข็งแรงพอที่จะต้องแบกรับปัญหาของคนทุกคนไว้คนเดียว เรื่องบางเรื่องที่มันไม่เกี่ยวกับคุณโดยตรงนะครับ เรียนรู้ที่จะปฏิเสธในการรับผิดชอบบ้างก็ดี เรามาดูพื้นดวงชะตานะครับ พวกเราชาวราศีสิงห์ผ่านไพ่พยากรณ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไร นายวอน The Fool Queen of Swords King of Swords and King of Cups สองหน้าไพ่ใบแรกนะครับคือ Nine Wands and the Fool Nine Wands คือปัญหาที่ค่อนข้างรัดตัวรุมเร้าสภาวะหน้าที่การงานหรือบทบาทความรับผิดชอบของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ค่อนข้างเยอะแต่บุคคลที่มีความเกี่ยวเนื่องกับปัญหาหรือภาระความรับผิดชอบดังกล่าวนั้นเขาไม่ได้รู้สึกรู้สานะครับเขายังใช้ชีวิตแบบเออระเหยลอยชายใช้ชีวิตไปวันๆไม่เดือดเนื้อร้อนใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาแต่ตัวชาวราศีสิงห์เองกลับมีความเครียดวิตกกังวลกับปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนเจ้าตัวที่ก่อปัญหาเขาไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลยหน้าไพ่ Queen of Swords ติดกับไพ่ King of Swords หลายคนชาวสิงห์อาจจะต้องระวังประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของบุคคลรอบข้างหมายรวมถึงตัวคุณด้วยตำแหน่งดวงเมืองนะครับดาวมฤตยูกับดาวอังคารกุมลัคนาประกอบกับดาวพระราหูยังอยู่ในเรือนกระดุมพระอยู่สถานการณ์เชิงเศรษฐกิจของบ้านเมืองนะครับและเศรษฐกิจโดยภาพรวมยังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างปั่นป่วนหน้าไพ่ King of Swords มันติดกับไพ่ King of Cup หลายคนชาวราศีสิงห์มีความคิดในจิตใจว่าถึงแม้จะมีปัญหามากน้อยแค่ไหนฉันก็ต้องพยายามแก้ไขมันให้ได้ในที่สุดสถานการณ์เชิงความคิดดังกล่าวซึ่งอาจจะเกิดในจิตใจชาวสิงห์ใครบางคนนะครับผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องผิดหรือเรื่องถูกแต่ตัวคุณเองจะต้องตั้งคำถามว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นคุณเอาอยู่หรือไม่และที่สำคัญนั้นไซตัวชาวสิงห์จะต้องเข้าใจว่าบางอย่างคุณก็สามารถแก้ไขได้บางอย่างถ้าคุณไม่สามารถแก้ไขได้คุณต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางเขาถึงบอกว่านะครับเสียเหงื่อเพราะกีฬายังดีกว่าเสียเวลาให้กับคนที่ไม่รักดีถ้าในเงื่อนไขชีวิตจริงแล้วคุณต้องไปช่วยเหลือคนที่ไม่รักดีแล้วล่ะก็บางคนชาวสิงห์อาจจะต้องปล่อยให้บุคคลคนนั้นได้รับบทเรียนทางด้านชีวิตบ้างก็ดี Two Swords Six Swords Two Pentacles Seven Cup and Eight Wands สามหน้าไพ่คือ Two Swords Six Swords and Two Pentacle ชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้จะต้องระมัดระวังประเด็นการถูกหลอกลวงทางด้านการเงินหรือแม้กระทั่งต้องระวังประเด็นความเสียหายเนื่องจากคุณไว้ใจใครบางคนนะครับในการบริหารจัดการด้านการเงินสามหน้าไพ่ดังกล่าวยังให้นัยยะเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ทางด้านการเงินที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวสิงห์ใครก็ตามที่อยู่ในสายงานอาชีพอิสระคนค้าขายในเดือนนี้จะบอกว่าเศรษฐกิจทางด้านการเงินอาจจะไม่ค่อยคล่องตัวก็ได้และสองหน้าไพ่ใบจบคือ Seven Cup and Eight Wands ชาวสิงห์มักจะตกอยู่ในสถานะความคิดวกวนนะครับซ้ำแล้วซ้ำอีกเกี่ยวกับเรื่องทางออกทางด้านชีวิตของคุณกับปัญหาที่เข้ามาในเดือนนี้และเมื่อชาวสิงห์ผ่านเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วคุณอาจจะได้ผลึกความคิดที่ว่าการพยายามที่จะเปลี่ยนคนอื่นให้ได้ดั่งใจสุดท้ายคุณอาจจะรู้ว่ามันเสียเวลาก็ได้จะบอกว่าภาพรวมพื้นดวงชะตานะครับไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ลัคนาหรือไพ่พยากรณ์ก็ตามมีทิศทางที่คุณจะต้องมีความยุ่งเกี่ยวกับปัญหาค่อนข้างเข้มข้นว่างั้นเหอะเรามาดูเรื่องหน้าที่การงานนะครับว่าเราชาวสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรจริงๆอ่ะปัญหาตัวคุณอ่ะมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่มันเป็นปัญหาของคนอื่นจริงแล้วผมอยากจะบอกว่าชาวสิงห์อย่าพยายามทำตัวเป็นสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับช่วยเหลือหรือเอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตัวเราซะหมดแค่นั้นเองมันก็จะเบาไปเยอะ Three Swords The Magician Seven Wands Ten Swords and The Tower ทุกสังคมจริงๆมันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีแต่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้สิ่งแวดล้อมทางด้านหน้าที่การงานเพราะเราชาวสิงห์มักจะตกอยู่ในสถานะที่ถูกกลั่นแกล้งหลายคนมักจะตกอยู่ในสถานะที่ถูกแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจชาวสิงห์บางคนนั้นไซอาจจะคิดว่าฉันทำงานดีแทบตายแต่สุดท้ายที่สุดพวกเรามักจะถูกทรยศโดยคนใกล้ชิดอันนี้คือความหมายของ Three Swords นะครับคือการทรยศกลั่นแกล้งเมื่อไหร่ก็ตามที่หน้าไพ่ Ten Swords มันติดกับไพ่ The Tower คือการเผชิญหน้าหรือการไขว้กับคนภายในองค์กรหรือแม้กระทั่งการแข่งแย่งแข่งขันภายในองค์กรหรือเชิงธุรกิจภายนอกก็ตามชาวสิงห์หลายคนถ้าประเมินว่าการเผชิญหน้ากับความขัดแย้งหรือการไขว้กับใครบางคนภายในองค์กรหรือนอกองค์กรก็ตามสิ่งที่คุณได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดชอกช้ำแต่ถ้าคุณเลือกวิธีการเหล่านั้นเป็นไปเพื่อการรักษาศักดิ์ศรีของคุณแล้วแล้วก็ผมว่าอาจจะต้องคิดใหม่การประคองหรือการรักษาศักดิ์ศรีหรือหน้าตาคุณไว้ให้มันดีต้นทุนที่คุณจะต้องเสียไปมันอาจจะไม่คุ้มก็ได้ King of Wands Two Cups Six Pentacles The Hierophant and the Death หน้าไพ่ King of Wands มันแสดงถึงความมั่นคงทางด้านหน้าที่การงานนะครับกรณีชาวสิงห์ใครก็ตามที่มีความมั่นคงทางด้านการงานแล้วคุณอย่าพยายามไปทำอะไรที่มีความสุ่มเสี่ยงหมายรวมถึงกรณีชาวสิงห์เป็นข้าราชการรัฐรัฐวิสาหกิจกระแสความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นในองค์กรของคุณค่อนข้างรุนแรงนะครับอย่าพยายามนำตัวของคุณเป็นตัวละครฝั่งใดฝั่งหนึ่งของความขัดแย้งผมว่าน่าจะ work หน้าไพ่ Six Pentacles ตีความหมายในเชิงคนทำงานอาชีพค้าขายอาชีพอิสระสถานภาพทางด้านการสร้างรายได้ในเดือนนี้เป็นอย่างไรผมว่าอยู่ในทิศทางแค่ประคองตัวและหน้าไพ่ Two Cups นะครับมันติดกับไพ่ Six Pentacles การรักษาสายสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับลูกค้าเก่านะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญสำหรับคนค้าขายที่จะต้องพิจารณาอย่างมากและสองหน้าไพ่ใบจบคือ The Hierophant and the Death เป้าหมายเชิงหน้าที่การงานกับช่วงเวลาที่คุณตั้งไว้มันอาจจะมีเหตุที่จะต้องล่าช้าออกไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวสิงห์นะครับที่ทำธุรกิจกับรัฐรัฐวิสาหกิจการจัดซื้อจัดจ้างหรือการตกเบิกทางด้านการเงินอาจจะมีเกณฑ์ล่าช้าก็ได้อาจจะต้องมีแผนสำรองเงินสดไว้กรณีการตกเบิกงบประมาณมันมีความล่าช้าด้วย เรามาเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงดีกว่าไซโสดชาวราศีสิงห์ที่ยังโสดอยู่ฝากกรุณาพิมพ์เลขหนึ่งอีกสักเดือนหนึ่งก็แล้วกันกับกลอนสายโสดประจำเดือนกุมภาพันธ์ พอถึงเดือนแห่งความรักมักใจหวั่น ใช่ตัวฉันเลือกมากก็หาไม่ แต่ชะตาใหญ่ขัดสนคนจริงใจ อยากล้างใครออกจากใจไผคนลวง ถามจริงเหอะดวงจะเจอคนดีไหม คนที่ใช่คนจริงใจได้แหนหวง อยู่ชิดใกล้คอยห่วงใยคอยเป็นห่วง สายโสดทวงหารักแท้เบื่อแพ้ใจ จะบอกว่าความเหงามันไม่ค่อยเข้าใครออกใครนะครับ แต่เข้าเราทีไรไม่เห็นจะออกไปสักทีสายโสดหรือสายไม่โสดแต่ชอบแคปชั่นหรือกลอนประจำเดือนนี้ ฝากกรุณาพิมพ์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด มาด้วยแล้วกัน ผมอยากจะให้กำลังใจสายโสดชาวสิงห์ในเดือนนี้ว่า ฉันคิดถึงเธอ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า I miss you สายโสดคนไหนอยากจะมีคู่ ฝากกรุณาพิมพ์ สี่สี่สี่ มาด้วยแล้วกัน ส่วนคนไหนอยากจะมีคู่เร็วๆนะครับ ฝากกรุณารัวเลขสี่มาเยอะๆเลย เรามาลุ้นครับเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักสายโสดจะมีโอกาส Lucky in Game and in Love หรือไม่ uh, Two Swords Seven Cup The Strength Ten Pentacle and Three Wands หน้าไพ่ The Strength เป็นหน้าไพ่ประจำตัวของชาวสิงห์โดยตรง และหน้าไพ่ The Strength นั้นนะครับ มันถูกลายล้อมด้วยหน้าไพ่ Ten Pentacle คือเรื่องเงิน และก็ Seven Cup จิตใจของชาวราศีสิงห์สายโสดมักจะครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องการ make money หรือความฟุ้งซ่านทางด้านปัญหาที่เข้ามาในเดือนนี้ สายโสดชาวสิงห์หลายคนนะครับไม่ค่อยมีอารมณ์เกี่ยวกับเรื่อง harmony ความหลงความรักเอาซะเลยห้าหน้าไพ่ชุดแรกไม่มีหน้าไพ่อะไรที่สะท้อนเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกความหลงความรัก สายโสดมักจะมีความครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องการ make money กับการแก้ปัญหาในชีวิตซะมากกว่า The Hermit Eight Wands Nine Swords The Fool and Nine Pentacles หน้าไพ่ตำแหน่งที่ หก คือหน้าไพ่ The Hermit สถานการณ์ในเชิงชีวิตจะบอกว่าโสดสนิทติดทนนานไม่ใช่ก็ใกล้เคียง หน้าไพ่ Nine Swords นะครับมันติดกับหน้าไพ่ The Fool เป็นที่รู้ๆกันนะครับ พอเวลาเราเหนื่อยจากหน้าที่การงานตกเย็นเราก็แทบจะสลบ สายโสดมักจะไม่มีอารมณ์ที่จะไปหาใครมาคบหรือ make love งั้นเหอะ จะกล่าวโดยสรุปนะครับ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์สายโสดชาวราศีสิงห์ว่า ขอข้าวขอแกงนะครับ ให้ไปขอกับพระจันทร์ แต่ถ้าจะขอมี someone ผมว่าฝันไปเถอะ เรามาดูความรักสาย หนึ่งจุดห้า นะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักจะมีโอกาส up status เป็นคนที่มีแฟนหรือไม่ The Hierophant The Judgment Queen of Cup The High Priestess and Eight of Swords หน้าไพ่ The Judgment เป็นหน้าไพ่ของการเปลี่ยนแปลงสถานะ และหน้าไพ่ The Judgment ดันติดกับหน้าไพ่ที่ค่อนข้างดีมากคือ Queen of Cups หลายคู่สาย หนึ่งจุดห้า มักจะมีการ up status กลายเป็นคนที่มีแฟน บรรยากาศความรักของสาย หนึ่งจุดห้า บางคู่บางรายก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดสถานะกับสังคมว่าเราเป็นคนที่มีแฟน แต่ในเชิงพฤตินัยนะครับ ผมว่าจัดไปหลายรอบแล้ว Eight of Wands Seven Pentacle Knave of Wands Three Pentacle and Four Cups หน้าไพ่ใบจบดูสวยหรูนะครับ คือไพ่ Four Wands คือไพ่แห่งครอบครัว บางรายสาย หนึ่งจุดห้า นะครับมักจะมีการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปแล้วก็ได้บรรยากาศการเจรจาของสาย หนึ่งจุดห้า ไม่ใช่พูดเกี่ยวกับเรื่องความหลงความรักความรู้สึกอย่างเดียวใจสองใจมักจะมีการพูดคุยของการสร้างสถานะทางด้านความมั่นคงทางด้านการเงินร่วมกันก็ได้จะบอกว่าบรรยากาศความรักสาย หนึ่งจุดห้า ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ everything จริงกระเบลเรามาดูความรักสายมีคู่ชาวราศีสิงห์กุมภาพันธ์ King of Swords Four Pentacles Six Cup Four Cups and the Chariot ผมตีเป็นสองนัยยะกรณีที่สายมีครอบครัวแล้วมีบุตรแล้วในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีประเด็นการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับเรื่องบุตรหลานของคุณประเด็นที่สองก็คือว่าข้อจำกัดทางด้านเศรษฐกิจนะครับหรือหลายครอบครัวอาจจะมีปัญหาการขาดสภาพคล่องทางด้านการเงินก็ได้สองหน้าไพ่ใบที่สี่ใบที่ห้าคือ Four Cups and the Chariot จะมีใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวนะครับวันๆบ้าแต่งงานข้อจำกัดทางด้านเศรษฐกิจหรือความรับผิดชอบในหน้าที่การงานอาจจะทำให้ใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวค่อนข้างมีงานยุ่งในเดือนนี้พอคนเราเวลามันงานยุ่งมันก็ไม่ค่อยมีอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องฟุ้งฟิ้งเท่าไหร่ว่างั้นเถอะรอบมันตก The Justice Queen of Wands The Sun Two Swords and Seven Wands แม้ว่าภาระความรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานสายมีคู่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่หน้าไพ่ The Sun and Queen of Wands มันสะท้อนพลังในเชิงบวกมากความรักสายมีคู่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ผมก็ว่ายังอยู่ในทิศทางที่ใช้ได้อยู่ เปิดดวงเปิดไพ่เป็นเรื่องของณโหราโชคลาภวาสนาเป็นเรื่องของคุณเรามาดูโชคลาภลาภลอยนะครับชาวลีโอราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์หน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ Seven Wands เป็นไพ่หมายเลขที่เจ็ด The Justice เป็นไพ่หมายเลขที่แปดนะครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดบางคนอาจจะชอบหนึ่งแปดแปดหนึ่งด้วยก็ได้ Eight of Pentacles เป็นไพ่หมายเลขที่หนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง Knight of Wands ไปดูที่ทะเบียนรถไม่จำเป็นต้องเป็นทะเบียนรถคุณนะครับทะเบียนรถไหนที่มันดิดตาจัดไปและหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือนายครับเป็นไพ่หมายเลขที่เก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าแปดแปดเก้า กันเหนียวแปดหกหกแปดระวังทะเบียนรถอยากจะฝากแคปชั่นคั่นรายการนะครับสำหรับชาวสิงห์ที่ชอบเกี่ยวกับด้านโชคลาภลาภเดือนแห่งความรักนี้ขอจงเป็นเดือนแห่งการหมดทุกข์หมดโศกชาวสิงห์คนไหนอยากจะมีโชคฝากกรุณาพิมพ์ห้าห้าห้าด้วยกันส่วนคนไหนอยากจะมีโชคได้เร็วนะครับแล้วก็เยอะๆด้วยฝากกรุณารัวเลขห้ามาเยอะๆเลยเรามาดูโชคลาภลาภลอยอีกสักชุดหนึ่งนะครับหน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ Six Cup เป็นไพ่หมายเลขที่หกนะครับบางคนอาจจะให้บุตรหลานของคุณหยิบโชคหยิบลาภให้ก็ได้ Knight of Wands ทะเบียนรถยังน่าสนใจอยู่ The Strength เป็นไพ่หมายเลขที่ สิบเอ็ด หนึ่ง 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 เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก หก เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง หก หก หนึ่ง Exort เป็นไพ่หมายเลขที่ แปด แปด หก หก แปด แปด เก้า เก้า แปด อาจจะต้องตามนะครับ บางคนอาจจะชอบ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ด้วยก็ได้ และหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือ Four Wands เป็นไพ่หมายเลขที่ สี่ สี่ แปด แปด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ กันเหนียวนะครับ ระวังทะเบียนบ้านกราบขอบพระคุณพวกเราชาวสิงห์ทุกท่านนะครับ ที่กรุณาติดตามรายการ ชอบใครเราก็ต้องให้ใจ แต่ถ้าชอบช่องณโหราและไซฝากกรุณากด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดวงชะตาเป็นการส่วนตัวและจัดหาเบอร์มงคลเสริมดวงชะตา ปรึกษาทางด้านฤกษ์ยามก็ดีด้วยการขึ้นดวงไทยวันเดือนปีเกิดเวลาเป็นดวงบุคคล ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ผ่าน คิว อาร์ หรือ ไลน์ ไอ ดี ที่หน้าจอ ทิ้งท้ายด้วยมุมมองความคิดให้พวกเราชาวสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์ สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดในชีวิตไม่ใช่คำว่าไม่มีโอกาส แต่มันคือคำว่าเคยมีโอกาส และที่สำคัญก็คืออย่าคาดหวังในสิ่งที่คุณไม่ได้ลงมือทำ เป็นกำลังใจพวกเราชาวสิงห์ทุกท่านนะครับ สู้ๆ พบกันใหม่คลิปหน้ากับผมอาจารย์ณโหรามหาชน